อนวันนี้มานาค่ะ ข้าวพอเกี่ยวแล้ว แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่เลยอ่ะ สงสัยจะได้ปล่อยน้ำไล่ปล่อยน้ำออกจากนาเนาะ ไม่งั้นจะเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวแล้วก็มีน้ำไปด้วยก็ไม่ได้หรอก มันจะลื่น เกี่ยวข้าวลุยน้ำไม่ได้ ต้องปล่อยออกค่ะเพื่อนๆ ปล่อยน้ำออกจากข้าวก่อนนะคะ ข้าวเราเป็นข้าวหวานค่ะทุ่งนี้เป็นข้าวหวาน ทำเองอย่างนี้แหละค่ะ ทำเองอย่างนี้ทุกปี นาคนเดียวไม่จิบเลยทำนาคนเดียวนี่ ขุดไปเลย ปล่อยไล่ไปตามลำดับ แปลงข้างใต้ไม่ได้ใส่ท่อเอาไว้นะคะ ปีหน้าจะเอาท่อมาใส่อยู่ จะได้ไม่ต้องขุด เหนื่อยเนาะ แต่ว่าคะนาไม่สูงมากเหมือนแปลงข้างบน แปลงข้างบนคะนาสูง ต้องใส่ท่อ แปลงใต้นี้ไม่ค่อยสูง โอ้ หมดแห้งแล้ว น้ำยังเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ ต้องใส่ท่อแล้ว ดีนะคะนาไม่สูง ปกติปีที่แล้วนี่โอ้โหแห้งหมดเลย ปกติปีที่แล้วไม่ทันน้ำแต่ปีนี้น้ำเยอะ ได้ปล่อยน้ำออก มาดูแปลงที่สอง ขุดไป ออกก่อนนะออกก่อนนะให้เขาสุก ปุ๊บ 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 โอ้ my god ปีหน้าต้องมาไล่สายท่อนะลูกนะ โอ้ ทุกปีมันแล้ง ปีนี้ฝนเยอะ น้ำก็เลยไม่แห้ง ทุกปีได้สูบน้ำใส่ อืมปลาขอน เราก็จะไล่ไปเรื่อยๆค่ะ มีกี่แปลงอะหลายแปลงอยู่ ก็ไล่เป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นลงไป ไล่ลงไปตรงป่านู่นนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆไล่น้ำก่อน